ในห้องสอบอะทุกคน คือเราจะเอาเวลามาแบบทิ้งเล่นๆอะไรไม่ได้ เพราะว่าเวลามันสำคัญค่อนข้างสำคัญมากๆ เข้าใจไหม สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับ chompirawan อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงการสอบ GAT PAT นั่นเองค่ะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นสอง part นะคะ ในคลิปนี้เนี่ยจะพูดถึงประสบการณ์สอบ รวมถึงระดับความยากง่ายของข้อสอบ แล้วก็แนวข้อสอบนั่นเองนะคะ ส่วนในคลิปถัดไปหรือว่า part สองเนี่ยจะพูดถึงการประกาศผลแล้วก็การเตรียมตัวนั่นเองค่ะ ดังนั้นเลือกให้ถูกนะคะว่าดูคลิปไหนอยู่นะคะ ใครคิดว่าคอนเทนต์นี้มีความน่าสนใจแล้วก็แบบเป็นประโยชน์เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ชมพู่ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ใครพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะปิวโอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาสู่สนามสอบที่ชมพู่เลือกนะคะ ก็คือเป็นโรงเรียนศรีอยุธยานั่นเอง เพราะว่าเตรียมอุดมศึกษามันไม่ได้เปิดเป็นสนามสอบ ดังนั้นเนี่ยโรงเรียนนี้มันอยู่ใกล้ บี ที เอส ด้วย แต่ว่ามันจะไม่ได้ยินเสียงรบกวนของ บี ที เอส นะคะ มันก็เป็นแบบสถานที่ location อีกอย่างหนึ่งที่แบบเออสนามสอบที่มีความน่าสนใจ ดังนั้นเนี่ยใครที่แบบอยู่ในกรุงเทพแล้วก็โรงเรียนของตัวเองไม่ได้เป็นสนามสอบ ก็แนะนำที่นี่สามารถแบบลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูได้นะคะในคืนก่อนสอบนะคะ ก็คือชมพู่เนี่ยตั้งเอาไว้ว่าเออจะนอนสองทุ่มอะไรแบบนี้ แต่ว่าคือมันก็แบบไม่ไม่อยากจะแบบเสียเวลาตรงนั้นไปในการแบบนอนเฉยๆใช่ไหมก็ก็ได้ทำการแบบทบทวนเนื้อหาอะไรแบบนี้ที่จะสอบในวันพรุ่งนี้ แล้วก็สรุปก็คือได้ไปนอนสี่ทุ่มแทนนะคะ ตื่นมาอีกทีก็แบบหกโมงถามว่าได้นอนแบบเต็มอิ่มไหมมันก็แบบไม่รู้ว่ามันมีความรู้สึกแบบตื่นเต้นด้วย แล้วก็คือแบบมันตกใจมัน panic ด้วยอะเข้าใจไหมเออแต่ว่ามันก็อยากให้มันจบเร็วๆเพราะว่าเรารู้สึกแบบเหนื่อยกับการสอบแบบนี้แล้วอะไรแบบนี้นะคะ ก็ตื่นมาแล้วก็แล้วก็ลงไปกินข้าว แล้วก็ไปที่สนามสอบนะคะ วิชาแรกที่เราทำการสอบก็คือวิชาแกะเชื่อมโยง ซึ่งวิชาแรกมันแบบค่อนข้างสำคัญนิดนึงเพราะว่าถ้ามันเป็นวิชาคำนวณนะเราจะรู้สึกว่ามัน panic มากกว่านะคะส่วนตัวชมพู่เองรู้สึกว่ามันจะแบบคือมันต้องใช้การโฟกัสอะไรมากกว่าในการแบบคิดคำนวณอะไรแบบนี้แต่ถ้าสมมติว่าเป็นวิชาเช่นแบบเชื่อมโยงหรือว่าภาษาอังกฤษหรือว่าอะไรแบบนี้มันจะทำให้รู้สึกว่าเออสบายใจมากขึ้นอะไรแบบนี้นะคะซึ่งเอาจริงๆอ่ะคนที่แบบพ่อแม่ผู้ปกครองที่สามารถไปได้ด้วยอ่ะไปอยู่กับเด็กได้อ่ะก็คือแบบอยากให้แนะนำให้แบบผู้ปกครองไปด้วยนะคะ เพราะว่าคือเหมือนกับเด็กต่างจังหวัดแบบชมพู่นะคะ ซึ่งแบบผู้ปกครองไม่ว่างจะไปแบบไปอยู่ด้วยอะไรแบบนี้มันค่อนข้างจะแบบ รู้สึกโล่งๆนิดนึง <laughs> เข้าใจไหมคือไม่มีใครแบบไปรอหรือว่าไปให้กำลังใจอะไรแบบเนี้ยแต่คือแบบเราก็แบบโทรกลับบ้านคือแบบเราโทรกลับบ้านจนถึงวินาทีที่แบบจะเข้าห้องสอบแล้วก็แบบวางแล้วก็เข้าห้องสอบนะคือแบบเหมือนกับว่ามันค่อนข้างเราค่อนข้าง panic แล้วก็ต้องการแบบกำลังใจเยอะมากเลยนะคะ เด็กม หก อะไรเงี้ยหลังจากแบบเข้าห้องสอบไปแล้ว เราจะมาพูดถึงอันนี้เลยนะแบบข้อสอบเชื่อมโยงใช่ไหมแกเชื่อมโยงเนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วในคลิปที่แล้วนะคะ ก็คือจะมีสองบทความบทความละสิบข้อรวมทั้งหมดยี่สิบข้อนะคะ ความยากเนี่ยมันจะยากน้อยกว่าของเอ่อเชื่อมโยงความถนัดแพทย์นิดนึงนะคะ เพราะว่าของความถนัดแพทย์มันจะเป็นหนึ่งบทความยี่สิบข้อเออในส่วนของความยากนะคะ คือมันก็จะแบบไม่ยากมากใช่ไหมคนที่รู้เนื้อหาของเชื่อมโยงมากพอแล้วก็ฝึกโจทย์มาเยอะมากพอเนี่ยก็จะสามารถแบบฟาดหนึ่งร้อยห้าสิบได้ สบายๆเลยนะทุกคนคือแบบเออคือเราไม่ต้องเครียดกับ GAT เชื่อมโยงมากขนาดนั้น ก็แค่แบบฝึกไปตามที่แบบเราทำมาตลอด แล้วก็ทำต่อไปไม่ต้องเครียดอะไรกับมันมาก เพราะว่าถ้าเราฝึกมันมากพอแล้วอะรู้สึกว่าคือมันไม่ได้ยากขนาดนั้น เราจะแบบสามารถทำมันได้เอง แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราลังเลในสองด้านนะคะ เช่นแบบเหมือนกับว่ามันมีทางที่เราสามารถคิดได้ลึกไปกว่านั้น กับทางที่คิดปกติอะคือแบบเราควรเลือกทางที่คิดปกตินะ เพราะว่าถ้าเราคิดแบบมันลึกหรือว่ามันซับซ้อนมากเกินไป มันอาจจะทำให้แบบเราผิดก็ได้ <laughs> เข้าใจไหมเพราะว่าเหมือนกับหลังจากที่ดูมาของทั้งเชื่อมโยงของแพทย์แล้วก็เชื่อมโยงของ GAT เนี่ย มันจะแบบถ้าเราคิดเยอะเกินไปอ่ะแบบเราคิดจนมันซับซ้อนเกินไปอะไรเงี้ยเราอาจจะผิดก็ได้ ให้เน้นทางที่แบบมัน simple กว่า แล้วก็มันแบบมันปกติมากกว่าอะไรแบบนี้นะคะ หลังจากที่เขาให้เวลาไปนะคะของ GAT เชื่อมโยงเนี่ยก็จะประมาณแบบชั่วโมงครึ่งใช่ไหมหลังจากที่เราซ้อมเสร็จแล้วมีเวลาเหลือทุกคนห้ามนอนนะ <laughs> คือแบบห้ามฟุบนะคือแบบหลายๆคนนะรอบตัวชมพู่ก็แบบมีฟุบบ้างมีนอนบ้างอะไรแบบเนี้ยคือเราอ่ะอย่าเอาเวลาในห้องสอบไปเสียกับการแบบนอน เพราะว่าคือเมื่อคืนเราไม่ได้นอนหรอทำไมเราต้องมานอนในห้องสอบ คือมันแบบเวลามันมีค่ามากกว่านั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยเอาเวลาตรงนั้นไปเช็คคำตอบ แล้วก็ไปทวนคำตอบที่เราไม่มั่นใจแล้วก็ไปทวนใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วตอนที่ทวนคำตอบนะทุกวิชาเลยเราพยายามแบบมองมันใหม่อีกครั้งเหมือนเราเจอมันครั้งแรก อย่าไป bias กับมันว่าเออฉันเคยดูมาแล้วข้อนี้ฉันรู้สึกว่าข้อนี้มันดีกว่าอะไรแบบนี้คือพยายามทำให้เหมือนแบบฉันเจออันนี้ใหม่อีกรอบแล้วก็พยายามคิดมันใหม่อีกครั้งหนึ่งมันจะทำให้เราแบบเห็นจุดผิดพลาดของเราได้มากกว่านะคะ แล้วก็เตือนเอาไว้อีกอย่างหนึ่งก็คือพยายามที่จะดูที่ฝนนะคะ ให้แบบเหมือนกับให้มันถูกต้องด้วย ไม่ใช่เช็คแค่ความถูกต้องของการเชื่อมโยงคำตอบ แต่ว่าเราต้องดูด้วยว่าเราฝนถูกหรือเปล่า เพราะว่าบางคนฝนผิดข้อหรือว่ารันข้อผิดอะไรแบบเนี้ยมันก็แบบมีแบบนี้แบบเกิดบ่อยๆนะคะ แล้วก็พยายามเผื่อเวลากับการฝนไว้ด้วย อันนี้คือแบบที่อยากจะเตือนเอาไว้นะคะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่า GAT ไหนมันจะรวมเป็นสามชั่วโมงใช่ไหมแต่ว่าความจริงแล้วอ่ะหนึ่งชั่วโมงครึ่งกับหนึ่งชั่วโมงครึ่งอ่ะมันแบบแยกข้อสอบกันนะมันไม่ได้ให้สามชั่วโมงแล้วก็เออแบบใส่ข้อสอบมาเลยสองอย่างอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าคือมันจะแยกเป็นอันแรกก็คือเป็น GAT เชื่อมโยง พอเหมือนกับห้านาทีก่อนที่จะเป็น GAT อังกฤษอ่ะเขาก็จะแบบเออให้ข้อสอบ GAT อังกฤษมาแล้วพอหมดเวลาปุ๊บก็จะเก็บข้อสอบ GAT เชื่อมโยงไปเข้าใจไหมคือมันไม่ได้ให้มาทีเดียวแต่ว่าให้แยกครั้งกัน อยากให้รู้ตรงนี้เอาไว้ด้วยเพราะว่าชมพู่เองก็เพิ่งรู้ประมาณแบบสองสามวันก่อนสอบอะไรแบบเนี้ยอืมก็อยากให้แบบเก็บเอาไว้เป็นความรู้เพิ่มเติมนะคะโอเค หลังจากที่แบบสอบ GAT เชื่อมโยงเสร็จใช่ไหมก็มาสอบ GAT อังกฤษ ซึ่งถามว่าแบบความยากของ GAT อังกฤษอ่ะมันยากแค่ไหน มันไม่ได้ยากมากนะคะ ทุกคนคือคนที่แบบเตรียมตัวมาดีอ่ะแล้วก็แบบฝึกโจทย์มาเยอะระดับหนึ่งแต่ว่าความรู้เนื้อหาพื้นฐานแน่นอะไรเงี้ยก็สามารถฟาดแบบร้อยสามสิบบวกได้อะจริงๆนะแบบร้อยสามสิบห้าบวกร้อยสามสิบบวกอะไรเงี้ยก็แบบโอเคเลย เพราะว่าคือพวก conversation อะไรเงี้ยมันก็ไม่ยากมาก แล้วก็ในส่วนของ paragraph ที่เป็นอ่าน reading อ่ะมันก็ไม่ยากด้วย แต่ว่าก็อย่างที่บอกถ้ามีเวลาเหลืออย่านอนเด็ดขาดนะทุกคนคือเอาเวลาตรงนั้นไปทวนข้อที่เราไม่มั่นใจหรือว่า ข้อที่แบบเราอยากจะทวนมันอีกครั้งหรือว่าอาจจะทวนใหม่ทั้งหมดเลยถ้าตัวมีเวลาอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าไม่ใช่แค่ไม่ใช่คิดว่าครั้งแรกอะทำทำไปก็ได้เพราะว่าเราจะทวนอีกครั้งอะไรเงี้ยมันไม่โอเคนะทุกคนคือทำครั้งแรกก็แบบทำให้เต็มที่เข้าใจไหมแต่ว่าพอทวนอีกครั้งหนึ่งก็ทวนให้เต็มที่เหมือนกันก็จะไม่ได้แบบทำอะไรชุ่ยๆอะไรแบบเนี้ยมันในห้องสอบอะทุกคนคือเราจะเอาเวลามาแบบทิ้งเล่นๆอะไรไม่ได้เพราะว่าเวลามันสำคัญค่อนข้างสำคัญมากๆเข้าใจไหมเอออันนี้ก็เป็นแบบเชื่อมโยงแล้วก็อังกฤษใช่ไหมหลังจากที่แบบสอบ GAT ตอนเช้าเสร็จแล้วใช่ไหมคะก็คือก็จะมีเวลาตรงช่วงพักอะเอาไปทวนพวกแบบสูตรคณิตศาสตร์อะไรแบบนี้เพราะว่าตอนบ่ายเราจะสอบ PAT หนึ่งซึ่งจริงๆอะเด็กม หก หลายๆคนก็คือจะรู้ใช่ไหมว่า PAT หนึ่งมันแบบค่อนข้างยากที่สุดแล้วในคณิตศาสตร์มปลายหลายๆคนก็จะแบบกลัวเพราะว่าปีก่อนๆอะคะแนนถึงสองร้อยหรือว่าสองร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยมันน้อยมากๆเลยชมพู่เองก็กลัวนะตัวเราเองก็กลัวกลัวแบบมันมีความ panic อะเหมือนกับว่าคือเราก็ไม่ได้เป็นคนเก่งเลขเข้าใจไหมคือเราแบบโง่เลขค่อนข้างโง่มากๆด้วย <laughs> แต่คือแบบเออนั่นแหละก็ต้องยอมรับอะคือเหมือนว่ามันก็แบบเกร็งๆนิดนึงว่าแบบเออเราจะทำได้ไหมเห็นเขาบอกว่าข้อสอบมันยากอะไรแบบเนี้ยเออแต่ว่าคืออยากให้เราอะสลัดความคิดพยายามแบบเอาความคิดตรงนี้ออกไปถึงมันจะออกไปได้ไม่หมดแต่ก็พยายามเอาออกไปได้ให้ได้แบบเยอะที่สุดพยายามแบบให้กำลังใจตัวเองแล้วก็เชียร์ตัวเองว่าเออเราจะทำได้แล้วก็คือเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแบบข้อสอบมันจะยากหรือมันจะง่ายอะคือเตรียมตัวไปให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้แล้วก็เข้าไปในห้องสอบเลยตอนที่เข้าไปในห้องสอบอะคือมันจะมีความแบบตกใจนิดๆใช่ไหมแล้วก็ของทริคของชมพู่นะก็คือเขียนลงไปบนข้อสอบเขียนเป็นวงกลมอะทุกคนแบบเนี้ยตึ๊ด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 ให้มันแบบให้เรามีสติอยู่อยู่ที่ตรงเนี้ยเออแบบพยายามดึงสติมาให้ที่ตัวเองอะเยอะที่สุดมันสำคัญอะเออนั่นแหละแล้วก็ตอนที่เปิดข้อสอบมาปุ๊บใช่ไหมของ PAT หนึ่งอะมันจะแบ่งเป็นสอง part ด้วยกันก็คือ part เขียนก็คือแบบเติมคำกับ part choice ใช่ไหมให้ทุกคนอะทำตรงที่เป็นเติมคำก่อนนะเพราะว่าความระดับความยากของ choice กับตรงเติมคำอ่ะมันไม่ได้ต่างกันมากดังนั้นถ้าเราทำตรง choice ได้ยังไงมันก็มีแบบคำตอบให้อยู่แล้วใช่ไหมให้เราเลือกจริงๆถ้าเราทำตรง choice ไม่ทันเราสามารถเดาได้แต่ถ้าเราทำตรงเอ่อเติมคำตอบไม่ทันอ่ะเราจะเดาแบบได้ยากมากอ่ะแบบเติมสี่หรอหรือจะเติมแบบหนึ่งหรือจะเติมอะไรเออมันแบบมันยากอ่ะดังนั้นนะให้ทำตรงข้อเขียนก่อนแล้วคือแบบเออ PAT หนึ่งของปีนี้ทุกคนคือมันง่ายกว่าแบบปีก่อนๆเยอะมากแบบเยอะมาก <laughs> มากๆอ่ะทุกคนคือถ้าเทียบเอาถ้าเทียบแบบคณิตศาสตร์ก็วิชาสามัญกับคณิตศาสตร์ PAT หนึ่งของปีหกสามอะคือแบบส่วนตัวรู้สึกว่าของ PAT PAT หนึ่งอะมันง่ายกว่าก็วิชาสามัญอีกนะคือแบบไม่รู้สิทุกคนอะอย่าไปกลัวข้อสอบ PAT หนึ่งนะคือตอนนี้มันง่ายลงเรื่อยๆง่ายลงเรื่อยๆดังนั้นอะเราสามารถแบบฟาดสองร้อยห้าสิบบวกได้สองร้อยหกสิบบวกได้เลยอย่าไปแบบบอกตัวเองว่า PAT หนึ่งฉันจะทำไม่ได้ฉันจะเทอะไรแบบนี้อย่าเพิ่งไปบอกแบบนั้นคือแบบมันง่ายลงเรื่อยๆดังนั้นอะ PAT หนึ่งมันไม่ใช่ข้อสอบยากอีกต่อไปแล้วเราสามารถแบบทำทำมันได้อะเออเราสามารถแบบกู้ความ เขาเรียกว่าอะไรวะเราสามารถแบบเอาคะแนนดีๆจาก PAT หนึ่งได้มันไม่ใช่แบบยากเหมือนช่วงปีห้าห้าห้าหกอะไรเนี้ยคือแบบยากจริงเอออะไรประมาณนี้นะคะอันนี้คือแบบ GAT PAT ใช่ไหมแล้วก็ PAT หนึ่งจะบอกว่าตอนพักเที่ยงอ่ะคือทุกคนอ่ะควรจะเอาแบบข้าวไปเองด้วยนะไม่ใช่แค่แบบว่าไปจะไปเอาที่โรงอาหารหรือว่าจะไปซื้อเอาแถวนั้นอย่างเดียวเราต้องแบบเตรียมตัวของตัวเองด้วยเพราะว่าเหมือนกับว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเราเอาอาหารไปเองอ่ะมันจะรู้มากกว่าว่าคือเราสามารถกินได้ไหมหรือว่าถ้าตัวไปกินที่โรงอาหารเนี่ยถ้าเราแบบท้องเสียขึ้นมาจะทำยังไงหรือว่าเออมีปัญหาขึ้นมากินไม่ได้ขึ้นมาอะไรเป็นนี้เป็นยังไงใช่ไหมคือดังนั้นอ่ะเราควรจะเอาแบบข้าวไปเองด้วยเพื่อแบบเอาไปกินหลังจากสอบ GAT แล้วก็ PAT หนึ่งเสร็จใช่ไหมคือแต่ละอย่างมันสามชั่วโมงตอนเช้าอ่ะก็แบบสามชั่วโมงเช้าสามชั่วโมงบ่ายแล้วก็หลังจากวันนั้นอ่ะก็แบบกลับบ้านใช่ไหมซึ่งตอนแบบกลับไปที่บ้านอ่ะกลับไปที่ห้องอ่ะนะคือแบบ มันค่อนข้างเหนื่อยทุกคนอ่ะอย่าแบบอย่าพยายามเอาตัวเองไปโฟกัสกับใน Twitter แล้วก็อย่าเอาไปแบบส่องว่าฉันถูกหรือเปล่าฉันผิดหรือเปล่าเพราะถึงยังไงมันก็ผ่านมาแล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้คือชมพู่ก็เป็นอ่ะนะคือหมายถึงว่าแบบก็ก็ดูคำตอบอะไรแบบนี้แต่คือแบบถ้าเราตอบถูกอ่ะมันจะรู้สึกดีไงแต่ถ้าเราตอบผิดอ่ะมันจะ fail แล้วก็มันอาจจะส่งผลไปต่อแบบวันถัดไปเข้าใจไหมดังนั้นอ่ะพยายามแบบหลีกเลี่ยงตัวเองจากตรงนี้ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้พยายามแบบเอ่อ get some rest อะทุกคนก็คือแบบไปพักเยอะๆแล้วก็แบบเตรียมตัวพร้อมสำหรับวันถัดไปอาจจะพักสักชั่วโมงสองชั่วโมงก่อนแล้วก็หลังจากนั้นก็มาทวนแบบพวกเนื้อหาวิทยาศาสตร์เพราะว่าวันพรุ่งนี้อ่ะก็คือเหมือนกับมันสอบเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมวันอาทิตย์ก็คือจะเป็นสอบ PAT สองหรือว่าเป็นวิทยาศาสตร์นั่นเองของชมพู่ก็คือแบบได้ทวนแค่นิดหน่อยอะไรแบบเนี้ยแต่คือเราอะรู้สึกว่า PAT สองเราไม่ซีเรียสมากว่าแบบมันจะได้เยอะหรือมันจะได้น้อยจริงๆเกินครึ่งหรือว่าเกินร้อยห้าสิบก็แบบ happy แล้วอะไรแบบเนี้ยวันถัดไปใช่ไหมที่เป็นของ PAT สองเราอะรู้สึกว่าเราไม่กดดันตัวเองมากแล้วเพราะว่าเราไม่ซีเรียสกับมันขนาดนั้นแต่ก็คือแบบทำให้เต็มที่เท่าที่ทำได้มันจะแบ่งเป็นฟิสิกส์เคมีชีวะแล้วก็วิทย์พื้นใช่ไหมก็คือแบบวิทยาศาสตร์พื้นฐานที่มันจะเป็นพวกดาราศาสตร์อะเออนั่นแหละฟิสิกส์อะคือง่ายมากๆทุกคนคือทุกคนสามารถแบบทำได้เพื่อนทุกคนแบบบอกเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยว่าทำได้ทำได้คือมันแบบแทนสูตรออกอะไรแบบเนี้ยคือดังนั้นอย่าไปกลัวว่าแบบ PAT สองจะทำไม่ได้อะไรแบบนี้รวมถึง PAT หนึ่ง PAT สอง GAT อะไรเงี้ยคือแบบมันทุกอย่างมันง่ายลงหมดเลยเว้ยแบบ PAT สองเนี่ยฟิสิกส์ก็ง่ายลงใช่ไหมเอ่อส่วนเคมีก็ใช้พื้นฐานรวมถึง skill นิดๆหน่อยๆถ้าใครเรียนแบบอาจารย์อุมาหรืออะไรแบบเนี้ยคิดว่ามันน่าจะทำได้อะเออแล้วก็ถ้าเป็นชีวะเงี้ยชีวะมันจะแบบมีการวิเคราะห์นิดหน่อยเหมือนกับว่าเขาจะเหมือนกับมันจะมีการหลอกเพราะว่ามันจะใช้ภาษาที่มันแบบค่อนข้างแตกต่างกันเหมือนถ้าเป็นฟิสิกส์มันจะไม่ค่อยหลอกตรงภาษาถูกไหมแล้วถ้าเป็นชีวะเนี่ยมันจะหลอกตรงแบบการกลับคำหรืออะไรแบบเนี้ยเยอะแล้วก็ในส่วนของดาราศาสตร์หรือว่าวิทยาศาสตร์พื้นฐานนะคือแบบเปิดออกมาแล้วแบบอีหยังวะอ่ะทุกคนคือมันมีความแบบอีหยังวะหนักมาก <laughs> คือแบบเราก็ไม่เข้าใจว่าแบบในห้องเราไม่ตั้งใจเรียนหรืออะไรแต่คือแบบมันก็มีบางข้อที่เรียนวิทย์พื้นที่โรงเรียนเตรียมอะแล้วแบบมันก็มาออกอะคือมันก็มีแบบบางข้อแต่ว่าในบางข้อเราก็ต้องยอมรับว่าเราต้องเทมันจริงๆเพราะว่าคือถ้าไปหมกมุ่นกับข้อนั้นมันก็เสียเวลาทำข้ออื่นถูกไหมเออดังนั้นมันก็แบบเออเราก็ happy นะที่แบบคือก็ทำได้ส่วนหนึ่งแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็แบบก็ต้องเทไปดังนั้นก็แบบไม่ได้รู้สึกแย่อะไรขนาดนั้น ขอขอย้อนไป PAT หนึ่งนิดนึงนะ PAT หนึ่งอะก็คือเหลือเวลาให้ทวนอะประมาณเราทำทันนะแล้วก็เหลือเวลาทวนแบบคือเพื่อนหลายๆคนก็บอกว่าได้ทวนอีกรอบหนึ่งทั้งหมดเลยแต่ของชมพู่อะคือไม่ได้ทันขนาดนั้นทันแค่แบบทวนข้อที่ไม่แน่ใจตรง choice แล้วก็ทวนตรงข้อเติมอะในส่วนของ PAT สองอะเรามีเวลาเหลือแค่ทวนข้อที่ไม่มั่นใจของแต่ละ part แค่นั้นเองแต่ว่าไม่ได้เหลือเวลาเยอะขนาดนั้นในการแบบเอามาทวนทั้งหมดอีกครั้งเพราะว่าข้อสอบมันก็ค่อนข้างเยอะเอออันนั้นก็แบบเป็นการสอบ PAT สองพอเราสอบตอนเช้าเสร็จใช่ไหมคือตอนบ่ายมันจะเป็นสอบ PAT สามต่อแต่ว่าเราไม่ได้สมัครสอบ PAT สามมาไว้ก็แบบกลับบ้าน happy ก็แบบไปแล้วก็ไปข้อสอบแต่ว่ามันไม่ใช่ประเด็น <laughs> เออนั่นแหละแล้วก็เออกลับไปที่บ้านซึ่งแบบ คือตอนกลับไปที่ห้องนะทุกคนคือแบบมันมันเหนื่อยมากคือเหมือนกับ ร่างกายเรามัน ไม่เข้าใจว่ามันเอาพลังงานไปใช้ตรงไหนเยอะแยะหรืออาจจะแบบสมองของเราไม่แน่ใจเหมือนกันแต่คือแบบ มันเหนื่อยอะทุกคนคือมันค่อนข้างเหนื่อยดังนั้นอะควรจะแบบไปพักเยอะๆก่อนแล้วก็ทีนี้หลังจากที่แบบพักระดับหนึ่งก็ค่อยเตรียมตัวในอาทิตย์ถัดไปเพราะว่าหลายๆคนจะรู้ใช่ไหมว่าแบบมันจะสอบติดๆกันหมดเลยทุกอาทิตย์เลยเช่นแบบอาทิตย์นี้สอบ GAT PAT อาทิตย์หน้าสอบโอเน็ตอาทิตย์ถัดไปสอบเก้าวิชาสามัญอะไรแบบนี้คือมันจะติดกันหมดเลยดังนั้นอะคือถ้าสมมติว่าเรา recover ตัวเองได้ระดับหนึ่งแล้วก็เอาเวลาที่หลังจากนั้นอะเอาไปเตรียมตัวที่จะสอบอันถัดไปเข้าใจไหมเออประมาณนี้แหละอันนี้นะคะก็จบไปแล้วสำหรับ part หนึ่งก็คือเล่าประสบการณ์การสอบแล้วก็แบบระดับความยากง่ายของข้อสอบเราจะมาทวนแบบระดับความยากของข้อสอบให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะ GAT เชื่อมโยงง่าย GAT อังกฤษง่าย PAT หนึ่งง่ายลงกว่าเดิมเยอะมากถ้าเทียบกับปีห้าห้าคือแบบง่ายลงประมาณแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มั้งเออแล้วก็ถ้าเป็น PAT สองใช่ไหมก็ ก็โอเคนะอยู่ในเกณฑ์แบบโอเคแต่ว่ามันก็ไม่ยากไม่ง่ายแต่ว่าฟิสิกส์ง่ายชีวะไม่ยากมากคนที่มีพื้นฐานแน่นน่าจะแบบทำได้เออแล้วก็ส่วนวิทย์วิทย์พื้นดาราศาสตร์นี้ก็แบบขึ้นกับดวงด้วยแหละ <laughs> เออนั่นแหละก็ประมาณนี้แต่ว่าคือโดยรวมแล้วอ่ะทุกคนอย่าไปคิดว่ามันจะยากแล้วก็จะทำไม่ได้แต่ว่าเราอ่ะอยากให้ทำแบบเต็มที่เอาไว้ก่อนแล้วก็เออเพราะว่าถ้าตัวเราทำเต็มที่แล้วถึงผลมันจะออกมาไม่ดีหรือว่าไม่ได้ตามที่คาดอะอย่างน้อยเราก็ได้ทำเต็มที่แล้วทุกคนเราจะไม่มานั่งแบบเสียใจว่าเออถ้าเราทำดีกว่านี้ถ้าเราทำอย่างนี้ถ้าเราอย่างเงี้ยอย่าให้มันมีแบบคำว่าถ้าเราทำอย่างนี้ดิคือแบบทำให้เต็มที่ไปก่อนแล้วมันจะไม่มีแบบการมาสมมุติย้อนหลังอะไรแบบนี้อยู่ตลอดอะเข้าใจไหมเออ เหนื่อยทุกคนพูดเยอะมากจบไปแล้วนะคะสำหรับ part หนึ่งใครรู้สึกว่ากังวลวิชาไหนมากที่สุดอะลองคอมเมนต์มาด้านล่างคลิปนี้ดูนะคะว่าแบบเครียดกับวิชาไหนมากที่สุด PAT หนึ่งหรือว่า GAT อังกฤษหรือว่า GAT เชื่อมโยงอะไรแบบนี้นะคะลองคอมเมนต์กันมาดูแล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็สามารถแบบทักไปได้ที่ ไอ จี chompirawan ไดอารี่นะคะชมพู่พร้อมจะตอบคำถามของทุกคนเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บิว